การปราบคอร์รัปชันสิ่งที่ผู้ทำกระทำไปแล้วเรื่องคอร์รัปชันจะต้องมีการลงโทษให้ถึงที่สุด สร้างกฎหมายให้ลงโทษได้อย่างศักดิ์สิทธิ์ สร้างคุณธรรม แบบเหมือนลูกเสือ ที่จะต้องมีข้อปฏิบัติตัวเองให้สร้างคุณธรรม การสร้างค่านิยมที่สำคัญที่สุดค่ะ ให้เด็กสมัยนี้เด็กตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นมัธยมปลาย เห็นความเลวร้ายของการคอร์รัปชันไม่มีการเอออกันว่าคอร์รัปชันแล้วจะมีช่องโหว่ที่จะ ช่วยเหลือกันได้ ยุคใหม่สมัยใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ จะไม่มีจุดนี้เกิดขึ้น